Bola. A equipa de Jürgen Klopp, o corte, atenção, pode ir para o golo, Rashford. Remate de Rashford, golo! Marca Marcus Rashford, 2-1. Bem jogado, Milner, simulação, remate, golo! Mohamed Salah chegar ao pontapé de Bruno Fernandes, golo! Marca o Manchester United.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหนือน้อย Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาอาบน้ำแข็ง เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อน้ำแข็งก่อน นี่เราก็ได้มาซื้อน้ำแข็งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเขากัน แดดร้อน นี่เราก็ได้อยู่ที่บ้านเราแล้ว นี่นะ น้ำแข็งของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเทแล้วเอาถุงไปคืนเขาก่อน ผมเอาน้ำมาใส่เสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้น้ำได้เต็มแล้วนะครับทุกคน อันตรายนะทุกคน อันตราย ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด โอ้ หนาว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ